เออมันไม่ตกนี่คนจนเราเรื่องเบอร์นี่อ๋อนั่นเอออันมึงแหละวัดนั้นกูเจอหนึ่งสองสามหกไรสี่ห้าหกหกเรียกมึงเออพอวัดลังกูเจอดักหกเจ็ดแปดหกไรเก้าสิบเน็ก ไอ้ติ๋งก็แตกกันเหรอเบอร์มึงขาหกกูไม่รู้แรงไรกูได้แตกกูได้ตามมึงแล้วกูบายใจบายใจเออเว้นวันก่อนที่กูยืนตักเบ็ดอยู่ใจไว้ให้มึงมาเชิญกูคุยไอ้กูก็พอคุยกับคุยกับคุยกับมึงก็คุยเพลินสอยเรียกแม่มาโรมุกยาเกี่ยวเจนเนื้อจะป่าเดยฮะเนื้อวันไปเลยในน้ำกล้วยเล็บอยู่เวมเวมเวมก็ใจว่าพี่ลอกข้าแล้วปราบน้ำไม่เต็งปบมุกยากูรอยมวนจุดมองแล้วพอยแม่มดังหน้าอกก็แล้วเหลากูแลกว่าปะแล้วจัดเปลดจริงเปลดเลือดดุดหนุ่ยใบพุทธเออมึงอย่าไปปล้ำมันนะเรื่องเบอร์จริงไอ้เราจำเปลือเนี่ยไม่จกพุทธนี่มึงว่าเรื่องเบอร์นะนั่นจัดเนยโอ้ไม่ได้เนอะเบอร์นี่มันเป็นศูนย์รวมแห่งความชิบหายในศูนย์รวมเปลือนี่ภาษาใต้บ้านเราก็เรียกว่าเบอร์แต่ถ้าภาษากลางก็เรียกว่าห้วยห้วยเออตึงคำว่าห้วยนู่นเป็นศูนย์รวมแห่งความชิบหายในศูนย์รวมแห่งความชิบหายเปลือมึงจะกดอะไรที่กับว่าห้วยห่อหีบห่อเว้นยอยักษ์ห้วยในชิบหายเปลือแล้วมึงรู้ไหมนู่นหนุ่ยห่อหีบมาจากคำว่าอะไรห่อหีบมาจากคำว่าอะไรห่อหีบมาจากคำว่าหายนะโอ้นั่นเออจึงว่าเว้นว่าเว้นมาจากคำว่าวินาศโอ้ยนั่นกันเนียนเออจึงยอยักษ์ยอยักษ์ไม่ถึงหยับยืนห่อหีบว่าเว้นยอยักษ์รวมกันแล้วเนียนเจ๊กเจ๊กเออแต่เจอเปลือเบอร์โอ้จริงแต่นะคำตุกคำยังเตมาโอ้ยังเตมาเป็นยกตัวอย่างคำว่าดวงฮะนายถิงดวงดีนายนุยดวงดีคำว่าดวงก็มีเตมาคำว่าดวงนี่เออในมีเตมาเพื่อหาสะกดคำว่าดวงดอเด็กบ่เว้นองูดวงในไม่จึงเพื่อแล้วมึงรู้ไหมดอเด็กไม่ตึงอะไรดอเด็กไม่ตึงเด็กคอยอ่าเด็กคอยอ่ะมึงเด็กโซ่ทอหัวเอออ่าอ่าเด็กผู้ใหญ่ปลาเอออ่าเป็นเด็กคนเต้าเต้าเติบเติบสักนิดเด็กในห้างโกยวีรพันธ์เออพอดอเด็กไม่ตึงเด็กเคยเออเป็นคนเด็กคนเต้าเต้าเติบเติบสักนิดแล้วว่าแว่นวิ่งเต้นแหละนี่เป็นเด็กคนเต้าคนโตแล้ววิ่งเต้นคนสักนิดแล้วโอ้เฮินละแหละนี่โอ้จริงปอติโอ้นี่คำตุกคำมีเตมาเออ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 กูได้รู้ได้เต็งว่าตดเล่นใจได้มินฮะกูรู้แล้วคำว่าตดใจได้มินแล้วซอยจะคนเลยที่คำว่าตดตอโดตดแล้วมินเปลือมึงแล่เต็งแต่แต่ตอกับมินนี่ตายแล้วบวกดอก็ไปละไม่มินเปลือโอ้จริง ชัดเจนนะนุ่นเลยกว่าป้าอ้าวนี่กูบอกตรงๆแต่เออถ้าครูไม่ยิกออกได้เตรียมจันทรามกว่ามีกูได้เป็นนายกแล้วว่า มึงนี่อ้าว มึงเล่นชัดเจนนี่กู กว่าป้าไม่แน่ได้เป็นเจ้าโตเหมือนตันเจ้าโตหวดปลื้อละกู มึงนี่เจ้าโตเทศสมาชิกเทศมนตรีจำตอนแล้วกู แล้วใจแต่ครูได้ยิกออกคือปันเดเต็ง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  จอยพอดีคืนนั้นก็รับนั่งตาลุงมาเล่นในวัดแถวๆเนี้ย นั่งเลยอาจารย์ทวีพรเทพอาจารย์เรานี่แหละ อ๋อคืนนี้มาให้กำลังใจลูกศิษย์มาจากจังหวัดพัทลุงมึงแหละ อ๋อตอนอาจารย์ทวีพรเทพเออคืนนั้นเล่นเหลืองจ้องมึงพอดี จ้องมึงเปลือจ้องเทงนั่นหอ ไอ้กว่าแควนนั้นเนี่ย แหม่มจ้องมึง ตึงติดเนี่ยกะกูหนังแล่ว่ากูไอ้แล่นี่ว่าเตียงจ้องตัวมันพบกันป่าเดย ตึงติดเนี่ยกันหนังแล่กะกูไปโรงเรียนใจไปโรงเรียนใจเออตึงวันนั้นพอดีก็เรียนแม่กุ้งกันพอดี เรียนแม่กุ้งเออไอ้ตึงครูนุชกดมาแล้วกูใจรู้ที หาเหนือไว้รับอยู่กูเผื่อนนุก็ตามกองอกุงของอคุงกองอคุงตามมาเรื่อยตามมาเรื่อยเออพอตึงกูดองออะไรในหนูนุ้ยมึงว่าเพื่อไข่พับครับ แล้วเคยพับเพื่อแล้วก็งอกำพับมันเลยปะนั้น
กูไม่กล้าเข้าใจน้องเปียกกับเด็ก เดี๋ยวแรงกันกดเลยกดเลยกันเขื่อหรอ ฮะว่ากูไม่ตันเลย กดเลยเขื่อเลย กดเลยก็เตะหลังตัวไอ้แหละหมู อ๋อครับ ได้รู้ว่ากดเลยเตะหลังตัวเยอะ นุกอีตายกูเตรียมได้เล่นเควส อันแรกคืนควันตอกกูย่างไม่ได้ตัด ไม่เตะทำไรกูกูกูใต้รูปใกล้เองแหละกูโพดลงเควสอ่ะ โพดลงเควสเอ้ยโม่แม่ไม้ในเควสพิจารณาเลย เลือเจือปุ่นแก้ว รอยเท้าแต่จังกังแก่กลางไข่ได้จ้องรอยไล่กูว้า เจ็ดพอมันตาแจ้งกันได้ปันเลือแหน่งตา ลูกอีตายไอ้เปรต มึงมาตอกเตะรับรองว่าดึกกีบไม่เจ๊เตี๋ยวหรอกเออ กูอีจ้อนหยุกยุยวิจัยมึง ทีนี้เดินทางมาเหน็ดเหนื่อยมาก กลับไปปักป้อนก่อนต่อเจ้าว่าเจ้าก่อยมาหากู หาที่พักกันก่อนนายพูนแก้วนายเปียกมา มานี่ ขามาจู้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 แม่มึง ปูนแก้วมึงใต้รูปกูกับไอ้เกลอลงแควตีดิว้า อันได้เกลอแล้วเออไอ้เกลอกู แล้วตึงดึกกี้ตะตันยูตะตันยูแต่แต่ ชวนเออ แล้วเราหม้อจู้มากันกี้แล้วตึงว่ากี้คนน่ะลบมากันเท้าตีแล้วตึงแล้วตึงแล้วตึงตี เห็นเห็นเออแล้วตึงแล้วตึงเออ ลุงพอดีว่าไงจ้องเปรตเนี่ยเจ้าหน้ากันจัดจัดแปม อุ้มจัดรำการ ถ้าทำเต้ามือไอ้พูนดึกกี้เป็นตึงแก้ววัน ไอ้หัวกวก กูอยู่กับไอ้เกลอกูแหละนกอีตาย แต่กูเปล่าเปียกก็กวางป่าจ้าแค่ไม่ไก่โรเรือง ไม่ใจยากนี่ แต่ตอนเดียวมึงไปปักป้อนนั่นในนั่นในนั่นในห้องนั่นในห้องเวิงดึงนะลูก ไอ้เรื่องลาวห้องเวิงดึง เวิงดึงกับห้องนอนอ๋อ แล้วห้องน้ำ ห้องน้ำมันก็เรียกว่าห้องควักบัว อ๋อแล้วตาว่าห้องจวม ห้องจวมไม่หาน้องก่อน อ๋อ อันนั้นแก่ต้นตื้ออยู่ก็เรียกอะไรอันแก่ต้นตื้ออยู่ อันนี้ก็ก็เรียกน้ำน้ำหมึกมึนผสมกับน้ำหยิกจ้อย ไอ้เรื่องก็น้ำหมึกมึนผสมน้ำหยิกจ้อย ไอ้เรื่องแล้วน้ำหมึกมึน นั่นน้ำหมึกมึนกับน้ำลาวก้าววันเลย แล้วน้ำหยิกจ้อยน้ำปึ้งร่วงอ๋อ แล้วน้ำเปล่าอัน น้ำเปล่าก็ก็เรียกน้ำน้ำแยกตุงเออ มึงตามกูตาบุญแก อ่าน้ำส้มนาวน้ำส้มนาวน้ำบีเปรี้ยว อ๋อแล้วตึงน้ำไอ้นี่ก็เรียกอะไรน้องเปียก ฮะน้ำไอ้นี่แกว่าเก้าเก้าคนคนนั้น น้ำไม่ไรเนี่ยน้ำไอ้นี่น้ำไอ้นี่ อ๋ออันก็ก็เรียกก็ก็เรียกน้ำแจ้งเร็วเออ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  ปาจริง จริงแล้วมึงแลตาบุญแก้วบ่ายใจกูอยู่กูอยู่ดี บ้านกูไม่กลับแล้ว ปันเพื่อมึงแลตาถมบ่ได้กินก้องแก แล้วมึงปลูก ไว้กันเจ้าว่าแก่บ้าน กูปลูกไว้ กินแกบ่หวานนี่ อ๋อปลูกไว้กินแกบ่หวานเออ แต่ว่านายคนจัด ปลูกไว้กี่ตอนเลยแกบ่หวานสี่รายได้อ่ะ มันปนแกบ่หวานแล้วกันสี่ราย ทอมนี่รักษาโรคเบาหวานต้านความดันและการลดน้ำตาลในเลือดอันนี้ ทอมมันมีประโยชน์ บทร้อนต่อไปนี้หมอไปโม่ก็ทอมตุกตุกคน หมอไปโม่ก็ทอม ให้โม่กินทอมจงเจริญวะ เอายาวไป กวังกันแลลองนางรองกลอนสด แบบบทโนรามานั่งกล่าวปาตี กวังกันสักนิดากิจอายตัวตี พูดถึงตมนี้พระคุณมีมากรัน การแดงการเกี้ยวรูดเขี้ยวกลางสัน หมดเจิดจับกังลืมกูว่าต่อเดียว ยิงเมายิงมันว่าการงานก็ไม่เกี่ยง ตั้งหลายใต้นากว่าแปดแดดเปลียงนี้ หัวจะวันเตียงก็ทอมมาเพียงสู้ตนนะ ตายามิวตาลายกินเทนข้าวได้ปน หันนักไม่บนต่อถมต้นตาลกายันนี่ไทยมูกินถม ก็ดีจังเสียนอนกับเมียกมาตัน